บูธ Audi นะคะ ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขานำยนตกรรมนะคะ มากกว่า ยี่สิบ รุ่นนะคะ มาจัดแสดงให้เราได้ชมกัน เริ่มจากนี้ด้านหลังนะคะนำทัพมาโดย The All New เอ ห้า ค่ะ และคันนี้นะคะเป็น All New เอ ห้า Avant นั่นเองค่ะ บอกว่า All New All New จริง ๆ ค่ะ อย่างที่เราเห็นนะ ทรง Avant เอ ห้า ไม่มีนะคะ เรียกได้ว่าใหม่หมดจริง ๆ ค่ะ และคันนี้นะคะ เขาจำหน่ายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่หมื่นสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นอกจาก All New เอ ห้า Avant แล้วนะคะ ก็ยังมี All New เอ ห้า Sportback ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วน เอ ห้า Coupe นะคะ รุ่น Edition หนึ่ง ก็ยังมีจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด เจ็ด ปีนะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แฟนพันธุ์แท้ Audi Sport นะคะ ห้ามพลาดนะคะ กับกองทัพรถยนต์ High Performance นะคะ ตระกูล RS ค่ะ ยกขบวนกันให้คุณมาสัมผัส พร้อมดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองในงานบางกอก International Motor Show เท่านั้นนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น RS สาม นะคะกับราคาพิเศษนะ ทั้ง สอง ราคา แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษก็จัดมาให้เช่นกันค่ะ RS ห้า กับราคาอยู่ที่ หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ RS ห้า นะคะ ก็เรียกได้ว่าขนยนตกรรมนะคะ ความแรงนะคะ High Performance มาจอดที่นี่เลยค่ะ นี่ RS เจ็ด Sportback ก็มีมาเช่นกันนะคะ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษค่ะ รถสไตล์ เอส ยู วี ค่ะ ก็มีมาให้ชมเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คิว แปด e-tron นะคะ RS คิว แปด แล้วก็ คิว แปด ที เอฟ เอส ไอ อี นะคะ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ พร้อมผ่อนนะคะ เพียง ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับ คิว หก e-tron นะคะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาอยู่แค่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันค่ะ นี่มาต่อกันที่ คิว แปด Sportback e-tron นะคะ มีสิทธิพิเศษมาให้คุณผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะ ลดเยอะมากค่ะ ก็คือ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ The All New เอ ส หก e-tron นะคะ เขามี สอง รุ่นค่ะ ก็คือรุ่น Avant แล้วก็รุ่น Sportback นะคะ ราคาจำหน่ายเท่ากันนะคะ นี่ราคาอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนเพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ บูธ Audi นะคะ เขาก็ยกขบวนสุดยอดยนตกรรมกว่า ยี่สิบ รุ่นนะคะ มาโชว์ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ นำโดย The All New เอ ห้า Plug-in Hybrid นะคะ และตามมาด้วยกองทัพ High Performance Car นะคะ พร้อมอัดโปรแรงมูลค่าสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทให้ลูกค้าที่จอง คิว แปด e-tron นะคะ งานนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะ กับดีลสุดฮอตแห่งปี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่มองหารถนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ชื่นชอบในสมรรถนะหลงไหลในการขับขี่ แล้วก็แฝงไปด้วยความพรีเมียม แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ที่บูธ Audi ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นอกจากราคาโดนๆแล้วโปรโมชั่นแคมเปญเขาก็ยังเด็ดอีกด้วยนะคะ ยังไงมาที่บูธนี้กันเยอะๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาที่บูธ Audi ในงานนี้นะคะ ก็สามารถไปชมไปสัมผัสและไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Audi ทั่วประเทศค่ะ